สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากมวยระบกตศิลปะการต่อสู้ของเขมรมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับทุกท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าระบกตศิลปะการต่อสู้จากกัมพูชาเป็นต้นตำรับของหย่งชุนซึ่งก็เป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้จากจีนตอนใต้ศิลปะการต่อสู้หย่งชุนกังฟูมีรากฐานมาจากระโบกตตามคำกล่าวของปรมาจารย์เหลียงทิงซึ่งก็เป็นนักเรียนของปรมาจารย์ยิปมันซึ่งก็ชี้ให้เห็นหลักฐานสองประการดังนี้ หนึ่ง หย่งชุนกังฟูได้รับการพัฒนาเมื่อประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีมาแล้วโดยผู้หญิงที่เป็นแม่ชีที่เดินทางไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยซ่อนตัวจากกองทัพชิงและเชื่อกันว่าระโบกตได้รับการพัฒนาเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว สอง การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวส่วนใหญ่จะคล้ายกับระโบกตเมื่อใช้ศอกแล้วก็เข่าซึ่งการเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่เคยพบเห็นในรูปแบบเส้าหลินมาก่อน เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับโดยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของเขมรทำงานก่อสร้างอังกอร์วัดให้กับอินเดียอินเดียเป็นเจ้าของปราสาทต่อมาเขมรก็โดนฝรั่งเศสใช้ขนสิ่งของสัมภาระต่างๆในยุคล่าอาณานิคมดังนั้นแล้วพวกเขาจึงพยายามบอกตัวเองว่าฉันคือบรรพบุรุษของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้สั้นๆว่าจักรวาลเขมรดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับบรรพบุรุษของคุณได้รับมันมาจากการเดินทางแล้วก็นำมาแกะสลักไว้บนผนังกำแพงแค่นั้นแหละความรู้สำคัญกว่าจินตนาการคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่าโจต้ากวนแน่ๆเลยที่เอาบกตไปดัดแปลงเป็นบิงชูเพราะเขาเคยมานครวัดต้องใช่เขาแน่ๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะฝีมือของเขมรใช่ย่อยไหมเก่งกว่าเด็กเลี้ยงแกะไปได้ทุกเรื่องจริงๆพูดปุ๊บคนในประเทศก็เชื่อตามปั๊บฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไปว่าลำบากหน่อยนะเหมนพยายามเข้าอีกหน่อยได้สักเศษเสี้ยวของมวยไทยโบราณสักนิดนึงก็ยังดีไปขอชาวโลกเขาขึ้นเวทีให้ได้ก่อนเดี๋ยวก็ดังเองอีกสักสองสามร้อยปีคอมเมนต์ท่านต่อมาครับว้าวต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมของโลกใบนี้มนุษย์ประเทศอื่นไม่ควรค่าที่จะอยู่บนโลกใบนี้โลกใบนี้เป็นของขแมรเพียงผู้เดียวคอมเมนต์ท่านต่อมาครับทุกอย่างบนโลกใบนี้นะเป็นของกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวเวนสันว่าแรงบันดาลใจจากองค์บากคอมเมนต์ท่านต่อมาครับอย่าบอกนะว่าพวกแกน่ะเป็นผู้ให้กำเนิดเส้าหลินคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไปว่าเรื่องนี้จีนนะควรเดือดร้อนสักหน่อยนะทำลายรากเหง้าหมัดมวยนับพันปี คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไปว่า มวยอินเดียชัดๆแหมโบกตอ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวเป็นสั้นๆว่าเขมรโลกแห่งแฟนตาซี คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาชาวจีนเขาอนุมัติหรือยัง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าในประวัติศาสตร์เขมรไม่เคยชนะใครเลยพวกเขาจึงต้องสร้างประวัติศาสตร์เทียมเพื่อความภาคภูมิใจอันน้อยนิด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าลาโบกตอน่ะเพิ่งค้นพบหลังจากภาพยนตร์เรื่ององค์บากคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าเขมรผู้น่าสงสารเป็นที่รู้กันดีว่าเขมรน่ะไม่เคยมีแชมป์โลกด้านศิลปะการต่อสู้เลยแม้แต่ชนิดเดียวแต่พวกเขากลับไม่อายที่จะนำเสนออะไรแบบนี้คอมเมนต์ท่านต่อมาครับลาโบกตอไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้แต่ลาโบกตอเป็นเพียงการเต้นแล้วก็ดนตรีทุกคนสามารถอ่านได้จากยูเนสโก คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวไว้ว่าขอบคุณกัมพูชาที่เรียกใช้ระบบกตจัดการสิงโตทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ชาวเอเชียมีดินแดนปลอดภัยจากสัตว์ร้าย คอมเมนต์ต่อมาครับฉันลึกซึ้งในหัวใจของฉันกัมพูชาคือรากฐานของทุกสิ่งในวัฒนธรรมทั้งหมดในโลกใบนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าระบบกตที่ไปจดทะเบียนไว้ก็คือท่าไล่ลำไม่ใช่การต่อสู้นะถ้าเคยเห็นต้นฉบับคนเขมรแสดงจะรู้สึกได้ว่าเป็นการไล่ลำดูมั่วไปหมดเอาไปใช้จริงไม่ได้ถึงสู้กับใครก็แพ้ไปหมดคอมเมนต์ท่านต่อมาครับในกำแพงก็คือระบำของคนอินเดียโบกตกับคุณคแมน่ะคือเพิ่งมากับหนังไทยที่ชื่อองค์บากนี่เอง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไปว่าเมื่อฉันไม่รู้จักระบบกตฉันไปค้นหาในยูเนสโกปรากฏว่าพวกเขาขึ้นเป็นศิลปะการไล่ลำเลียนแบบท่าสัตว์ที่กำลังจะสูญหายเมื่อเขมรเห็นมวยไทยโด่งดังไปทั่วโลกเขมรที่เพิ่งมีอินเทอร์เน็ตคิดว่าอยู่ดีๆไทยก็ดังไม่รู้ว่าไทยน่ะเผยแพร่ไปถึงไหนพวกเขาคิดได้ว่าง่ายๆโกหกชาวโลกว่าเป็นต้นกำเนิดมวยไทยศิลปะการไล่ลำที่ลบแพ้ไทยมาตลอดจะเป็นต้นฉบับมวยไทยได้อย่างไรเขมรอยากดังบ้างก็เลยกำเนิดมวยนี้ขึ้นมาฉันเคยได้ยินการต่อสู้ในเอเชียทุกรูปแบบแต่ก็ไม่เคยได้ยินชื่อของระโบกตออ๋อมันคือศิลปะการไล่ลำนี่เองและคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าจีนเขาเกิดก่อนเขมรมาหลายพันปีเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป